รู้สึกสนุกมากอะค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะก่อนที่พี่จะตัดสินใจมาน่ะพี่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเออพี่มาแล้วพี่จะคุ้มกับเวลาไหมคุ้มกับเงินที่เสียไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอมาได้เรียนแล้วเนี่ยสัมผัสการเรียนเนี่ยข้อมูลต่างๆนะคะซึ่งเขาเตรียมงานมาอย่างดีมาก ข้อมูลเนี่ยทั้งทฤษฎีแล้วก็ในเรื่องของประสบการณ์ถ่ายทอดจากของจริง
จากที่เราเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องเลยแล้วมาแล้วแบบรู้เรื่องขึ้นแบบมันถึงแบบว่าเข้าถึงได้ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เพื่อนร่วมงานคือแบบก็ดีมากๆแบบอืม
คลาสในเรื่องของความเข้าใจเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้น เราสัมผัสได้เรื่องของเรื่องของแบบเทคนิคก็ดี หรือว่าคำพูดก็ดี หรือว่าในเรื่องของรูปประโยคในการสื่อสารถือว่าดี อันนี้ผมให้เต็มนะ
บรรยากาศการเรียนการสอนเนี่ยมันความรู้ที่ได้ก็คือได้ความรู้เน้นๆไม่ได้กักความรู้ วันนี้พี่ได้ความรู้จากตรงนี้ แล้วพี่สามารถเอาไปต่อยอดในการทำอสังหาริมทรัพย์ได้
สอนดีนะคะ ให้ความรู้ความเข้าใจดี อธิบายแบบเข้าใจง่าย ไม่ไม่ยากแม้กระทั่งในเรื่องของสัญญาค่ะ ก็มีการอธิบายให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น
พี่ก็ดูราคาจากคอร์สเรียนสองวันรวมอาหาร รวม Coffee Break เฮ้ยไม่แพง มันตอบโจทย์สำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่